มือใหม่ครับอย่าเพิ่งลงไปสุด แล้วขึ้นนะครับอาจจะปวดหลังได้ครับผมแนะนำให้ลงแค่ครึ่งเดียวครับ ค้างไว้สองวิครับหายใจออกทั้งหมด ขึ้นมาครับศอกไปถึงเข่าก็ได้หรือไม่ถึงก็ได้ครับค้างไว้สองวิเช่นเดียวกัน สองวิครับ สองวิครับ เหมือนเดิมเลยครับอย่าเพิ่งลงไปสุดนะครับลงไปแค่ครึ่งเดียว ค้างไว้สองวิครับขึ้นมาหายใจออก ค้างไว้สองวิเหมือนกันครับสองวิ สองวิตรงนี้ครับ มา สองวิตรงนี้ครับ เกร็งท้องครับบางคนอาจจะลงไปเยอะแล้วหลังลอยอาจจะปวดหลังได้นะครับลงแค่นี้พอครับ สิบทีแรกนะครับอย่าเพิ่งขึ้นสุดครับขึ้นแค่นี้ก่อนนะครับ หายใจออกแล้วขึ้น หายใจออกแล้วขึ้น